เพิ่นว่า
แต่ว่าโตที่เพิ่นหลุดปากมาก็คือ 50
50
โอ้ เพิ่นว่าหลายๆ เลยติ
เพิ่นว่าเอาหลายๆ หนักๆ เลยว่าซั่น
โอ้
บ่ บอกแต่ช่างนี่ล่ะ
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะ
โอ้ อันนี้เพิ่นสิสร้างหยัง หยังก่อ
พ่อศิวลี
เพิ่นสิสร้างพระศิวลี โอ้
นั่นอยากได้หลวงพ่อศิวลี หาเจ้าภาพให้แน่ว่าซั่น
โอ้ เพิ่นว่า
เพิ่นว่า เพิ่นบอกช่างน่ะ ช่างเสียมนี่หั่น
ครับผม
เพิ่นก็เลยเว้าสู่อาจารย์อยู่วัดเฮาฟัง อาจารย์ก็เลยอยากเป็นเจ้าภาพเลยนะ
โอ้
เลยเริ่มลงมือเฮ็ดเลย
ก็เลย
ว่าอาจารย์จะเป็นเจ้าภาพเอง ก็เลยว่าเอาไปมาเป็นเจ้าภาพผู้เดียวมันบ่แม่น ต้องหาร่วมนะ ก็เลยได้มา
มัน
ร่วม
ผู้ละ 10
ผู้ละ 10 ละ
อ๋อ
หลายคนผู้นั้นก็ต่อต่อต่อกันไปจน
ครับผม ก็เลยได้
ก็เลยเห็นแล้วลงมือเฮ็ดทันทีเลย
ก็เลยได้สร้างพระศิวลี โอ้ ว่าแต่เอ่ยปากตัวนี้
ว่าแต่เอ่ยปากมื้อนี้ผู้นั้นไปเว้าสู่อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็อยากเป็นเจ้าภาพเลย
โอ้
ผู้ใดว่าจะเป็นผู้เดียว
ไป
หาบริวาร
บ่ได้หลาย
เพิ่นไปธุดงค์ลาวมาติ
ไปนั่นมาไป เพิ่นหยังก็เพิ่นนิมนต์ไปฉันเพลแหม
ฮะ
นิมนต์ไปฉันเพล เปิดร้านอาหาร เปิดร้านขายของนี่ล่ะ
โอ้
นิมนต์อันญาติโยมสนิทกันนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นไปเปิดร้านอาหาร เปิดอันนั่นอยู่ธุรกิจอยู่ลาว
อยู่ โอ้ อยู่เมืองลาว
แม่น อยู่เวียงจันทน์นู่นแหละ ก็เลยนิมนต์ไปฉันเพล ไปกินเอาฤกษ์เอางามเอายามดีนี่เด้อ มื้อวันที่ 4 น่ะไปมา
โอ้
ที่ 5 ก็มาวางศิลาฤกษ์เมื่อวานนี่
โอ้ แต่ว่าคิดพ้อนำก้นติ
เฮ้ย เลขออกไปแล้ว
โอ้
มาหาเพิ่นนะ โอ้ย ว่าซั่น
อาจารย์บ่มีหยังติ
บ่มีหยังดอก
โอ้
ยังดอกโยมแม่เอ้ย บาตรอันแม่เดียวนี่ล่ะไปบิณฑบาตมาสู่กินเพิ่นว่าจั่งซี้ บาตรกับบาตรเบอร์ 9 เพิ่นเด้โยมแม่ว่าไง
โอ้
เท่านั้นล่ะจบ
จบเลย
โอ้ มันบ่ได้เลขออกบาดนี้ โอ้ย เพิ่นบอกเขาคักแท้
เนาะ ปริศนาเนาะ
เดี๋ยวบ่เป็น
ฮ้อน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้สิได้ยินอีก
เอาเพิ่นว่าจั่งใดบ่ ที่ว่าทำพิธีวางศิลาฤกษ์
โอ้ย อันจุดธูปได้อัน
โอ้
0 06
64 บ่ ลูกไปบนน้ำเพิ่นเรื่องว่า
064
โอ้ เพิ่นทำพิธีวางศิลาฤกษ์
ว่า
โอ้ อยากสร้างอันนี้นะติ อาจารย์เพิ่นจุดบ่
ก็เป็นท่อเดียวบ่ว่า มีท่อเดียวมาที่แรก วางศิลาฤกษ์บัดนี้ วางศิลาฤกษ์แล้วก็ท่อสอง ท่อสาม ที่ต่อขึ้นไป พากันเอาหินเข้าอัน
เออ ก็เลยอันนั้นเลย
เพิ่นจุดธูปไป 064 ติ ลูกบ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นเด้อ
064
โอ้ 064
จุดธูปนี่นะ ตัวเพิ่นเว้าอัน 50 ตัวเพิ่นเว้าอัน 50
เพิ่นว่าแต่นี้เมีย
เพิ่น
เพิ่นกระซิบบ่
เออ
ฮะ
50 ตัวเดียวเนี่ย อันเพิ่นเว้านี่
เพิ่นบ่ปริศนาบ่
วันนี้บ่ปริศนาชั่วซั่น
เจ้
เพิ่นบอกตรง
เจ้ เพิ่นเว้าในงานศิลาฤกษ์ โอ้ เพิ่นย่างมาบอก
เพิ่นบอกคนบ่หลายดอก เพิ่นซุ่มใจ
ซิมหู
เพิ่นย้านบ่ถืก เพิ่นว่า ย้านบ่ได้ ได้บอกน้อยๆ คันบ่คิวปานใดเนาะ เราว่า
บ่คิวปานใดติ
เราก็บ่เคยบอกจัก
เอา เขาเจ้าก็สิไปอันนั้นบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าบอกมา เขาว่าเต้าหลุดปากมาเพิ่นถืกโลด
บ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเด้ หัวก็มา
นี่
นี่ล่ะ
มาร่วมสร้างอันนี้นำเพิ่น
สร้างนำเพิ่นนี่ล่ะ
เพิ่นซิมใส่หูว่าจั่งใดก็แม่
มาซิมมา ซื้อ 50 เด้อ กัน
โอ้
นี่ล่ะ เท่านั้นล่ะ เพิ่นว่าคันสิบอกคนหลาย หานบ่ถืก เพิ่นบ่เคยบอกจักเทื่อดอก
มันบ่เคยบอก จังซี่เพิ่นมีแต่ปฏิบัติ
มีปฏิบัติได้โพดว่า
ไปธุดงค์ตลอด
ไปธุดงค์ตลอดนี่
โอ้ ไปธุดงค์หัวตากลับขึ้นมา
หัวตากลับขึ้นมา
มาบางรอบปีใหม่
รอบปีใหม่นี่ล่ะ
โอ้ เบิ่งไว้ๆ นี่
ไว้ๆ นี่ล่ะ
ปกติเพิ่นจะธุดงค์ตลอด
ว้าย
บ่ค่อยอยู่วัดเด้
ว้าย ก็จะบ่มาสร้างบ่เหรอบาดนี้เหรอ
มาสร้างนะบัดนี้ เพิ่น
เพิ่นให้สร้าง เพิ่นนี่เพิ่นสิเขาว่าหลายอยู่นี่
เนาะ แต่ว่าจุดธูปกะวางศิลาฤกษ์ต่างหากแม่นบ่แม่
วางแม่นต่างหาก
064
064
แต่ว่า
เพิ่นว่า
แต่ว่าโตที่เพิ่นหลุดปากมาก็คือ 50
50
โอ้ เพิ่นว่าหลายๆ เลยติ
เพิ่นว่าเอาหลายๆ หนักๆ เลยว่าซั่น
โอ้
เพิ่นบ่ได้บอกกันคนทั่วไปดอก
บ่ บอกแต่ช่างนี่ล่ะ
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะสองคน สามคน
โอ้
คนหลายๆ อยู่หลายๆ เพิ่นบ่ทันบอกเลย เพิ่นย้านบ่ถืก เพิ่นบ่บอก
เอา เพิ่นก็ให้คนใกล้ชิดก่อนแล้วเนาะ ผู้มาเฮ็ดมาสร้าง ผู้คันผู้เฮ็ดผู้สร้างบ่มีกำลังใจมันก็
แต่อาจารย์ยังบ่ได้ยินเนาะ
โอ้ โอ้ แม่น
อีหลีก็
โอ้ ปาโท ปาโท แต่ว่าเพิ่นกลับ เพิ่งกลับมาแต่ลาว ส่วนมากมีแต่ไปธุดงค์
ธุดงค์
แต่ว่าตอนนี้คันได้เฮ็ดได้สร้างนี่คือว่าสิอยู่
อยู่
เนาะ สร้างว่าสิให้ผู้ใดรักษาอยู่นี่เนาะ
ก็พ่อแม่นะมันค่ะ
ว้าย ก็บ่
ขึ้นมาคือเก่า เพิ่นไปซื้อไปเที่ยละ
ไปหาประสบการณ์
ประสบการณ์
เนาะ ไปหาประสบ
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ไปหาประสบการณ์ ไปธรรมดา ไปธุดงค์
เพิ่นก็บ่ได้ถืกจักเทื่อดอก
เออ หลายพรรษา
ได้เขามาหาเพิ่นอยู่เนาะ
หลายพรรษาไปครับ
หลายแล้วเด้
หลายแล้ว
โอ้
เพิ่นบวชแต่โดนแล้วแหม
กว้างขวางพร้อมเนาะ
กว้างโพด
ไปเหรอเพิ่นว่า
โอ้
มันว่าเท่าใด 9 ไร่บ่ เนื้อที่วัด
จักไร่พ่อใหญ่
มองนี่สิ
ที่นี่
เออ โอ้
เขตวัดนะ เขตวัดอะ
6 ไร่
9 ไร่ ที่พักสงฆ์ซื่อๆ ดอก
ที่พักสงฆ์ เออ ก็ธรรมดา
มันบ่ให้เป็นวัดเป็นหยัง
ท่านเนี่ยเป็นวัด
โอ้ พี่น้อง
วัดนั่นได้อยู่เนาะ
ได้แล้ว
วัดหลวงปู่
เอา บรรยากาศพี่น้องเนาะ พระธุดงค์เพิ่นมาจากลาวเนาะ สิได้มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาบอกข่าวกัน มีเจ้าภาพสร้างพระศิวลีมาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ สำหรับเลขจุดธูปวางศิลาฤกษ์ก็ 064 เนาะ แต่ว่าเลขกระซิบคนภายในพี่น้อง เลขกระซิบคนใกล้ชิด ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นกะเนาะ ได้ยินข่าวว่า 50 5005 เนาะ โอ้ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ จะพลาดครับผมเนาะ 50 ผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาพี่น้องจะร่วมสร้างเนาะ พระธุดงค์กลับมาจากลาวครับเนาะ เขาเจ้ามีเจ้าภาพมาซอยสร้างเพิ่น ย้ำครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง จุดเลขจุดธูปครับผมเนาะ 064 เนาะ ที่อยู่ในฐานนี่แหละพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดพระศิวลีครับผมเนาะ เอาเพื่อได้มีโชคมีหมานนำกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้ใส่กระดาษให้เด้อเนาะ สำหรับเลขพระธุดงค์กลับจากลาวครับผมเนาะ อย่าลืม 5005 เด้อพี่น้องเด้อ งวดวันหันปริศนาว่ามีแต่บาตรเบอร์ 9 เนาะ สิได้พาอยู่พากินว่าซั่นเพิ่นว่า เลขออก 90009 พี่น้อง 209 เนาะ เอารอติดตามนำกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อได้โชคได้หมาน ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างเนาะ เพื่อมีโชคมีหมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อทีมงานเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวจังเลยก็สิพาไปเบิ่ง ไปขออนุญาตครูบาอาจารย์เพิ่นไปเบิ่งว่าที่ไปที่มาแบบใดเนาะ ก็ติดตามวัดเพิ่นอยู่ข้างในพี่น้องเนาะ เป็นป่าลึกข้างในครับผมเนาะ กำลังสิสร้างพี่น้อง เพิ่นกลับมาอยู่เป็นที่ ที่พ่อที่แม่ที่มูลที่มั่งนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดส่วนปฏิบัติธรรมครับ อยู่ข้างในครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะเขียนลงให้ฝากไว้ครับผม ครับผมเนาะ แอดมินจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพระธุดงค์ว่าจากฝั่งลาวครับผมเนาะ เลขธูปครับผมเนาะ ที่เพิ่นจุดงานครับ ที่จะสร้างวางศิลาฤกษ์พี่น้องเนาะ 064 ครับผม สำหรับเลขกระซิบลูกศิษย์ลูกหาอยู่แถวนี้พี่น้องเนาะ กระซิบตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 50 พี่น้องเนาะ ฝากต้อนเอฟซีครับผมเนาะ เปิดตัวงวดแรกครับ ขอให้โชคๆ มั่นๆ ครับผมเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผม สำหรับคลิปนี้ โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นำกัน สำหรับแนวทางพระธุดงค์จากฝั่งลาวครับผมเนาะ ที่ธุดงค์มาพี่น้อง เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ